สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาดูฝักเพกากันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เตี้ยนะ สูงก็สักประมาณสัก3 เมตรได้นะเพื่อนๆนะ ก็จะทำให้เราเก็บฝักเขาง่ายนะครับ ดอกก็กินได้ฝักก็กินได้นะครับ เขาจะเป็นเหมือนกับ อะไรอะ ไอ้ที่พาดบ่าของทนายอะไรเงี้ยนะ บางคนก็เรียกประมาณนั้นเนี่ยนะครับ ฝักสองฝั่งนี้ก็กำลังอ่อนนะ ต้นนี้เนี่ยเขางอกมาจากเม็ดที่อยู่ในฝักของต้นแม่ที่อยู่ ที่อื่นอีกทีนะ ผมก็เลยเอามา ฝังปลูกไว้ใกล้ๆทุเรียนนะครับ เพราะเพกาเขาเป็นพืชตระกูลถั่วเขาสามารถ จะตรึงไนโตรเจนลงดินได้นะ ผมก็เลยเอาเขามาอยู่ใกล้ๆต้นทุเรียนนะครับ เพื่อนๆ จะได้ให้ไนโตรเจนไปที่ทุเรียนด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ฝักเขากินได้ใบเขาก็สวยนะครับ แค่ปลูกประดับเนี่ยก็สวยแล้วนะ นี่อยู่ใกล้สายไฟนิดนึง แล้วก็มีต้นหนึ่งตรงนี้นะครับเขาเพิ่งมางอกนะ อันนี้ก็งอกขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับ ใบเขาก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยนะครับ ช่อนี้ก็ดีผมเห็นไหมฮะมี3นะ เพราะว่าผมตัด ตรงนั้นออกเขาเลยแตกเป็น3นะเนี่ยนะครับ ก็เลยจะได้เยอะหน่อยนะ เนี่ยนะครับ ก็เป็น พืชที่รู้สึกว่าจะแก้ ได้หลายโรคเหมือนกันนะ เบาหวานหรืออะไรเงี้ยเขาเป็นรสขมๆนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าผมทานผมจะเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆแล้วก็เอามาเวฟนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ